สวัสดีค่ะ ช่อง อี๊ดโอ๋ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่ามีใครส่งอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวพัสดุนะคะ เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะคะ มาดูกันนะคะ กล่องอันเนี้ย มีอะไรอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะว่า มีใครส่งอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะสักครู่นะคะ นี่เลยนี่เลย มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันนะ ว้าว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 อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ว้าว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  อะไรเอ่ยคะ ให้ทายให้ทายมันคืออะไรคะ มันคืออะไร มันคืออะไรคะ ของอร่อยเราต้องบอกต่อนะคะ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นของพี่ตัว LT นะคะ พอดีว่าเราเคยสั่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ทำรีวิวให้กับพี่ตัวนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำรีวิวให้กับพี่ตัวนะคะ ช่อง LT จูน ช่อง LT นะคะ ช่องพี่ตัวนะคะ ก็ฝาก ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไป ติดต่อพี่ตัวได้เลยนะคะ หลังไมค์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านอีทเลยก็ได้นะคะอีทโอ Channel ก็ยินดีเป็น ตัวกลางนะคะ จะไปขอในหน้าให้กับพี่ตัวเองนะคะ แต่เรามาดูกันนะคะว่าสั่งมากี่อัน เยอะมากเยอะมากเยอะมาก จะบอกว่า อร่อยจริงนะคะ อร่อยจริงเพราะเราสั่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ออฟฟิศนะคะ ก็ฝากสั่งด้วยบอกว่าอร่อยอร่อยและถูกนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ กับราคานี้นะคะ เพียงแค่ 50 บาทนะคะ แต่ว่าที่อื่นนะคะ เราการันตีได้เลยว่าเราไปสำรวจราคามาแล้วว่า ปริมาณเท่ากันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90 บาทเลยนะคะ ถ้ายังไงใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อพี่ตัวเราได้นะคะ พี่ตัวสุดหล่อของเรานะคะดีเจตัวนะคะ นี่เราสั่งมาเยอะมากนะคะ ก็ฝากไว้ถึงพี่ตัวนะคะ เราเป็น PR ประชาสัมพันธ์ให้แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราด้วยนะคะ <laughs> นี่ โอเคไหมคะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ มารีวิวให้พี่ตัวแล้วก็ฝากติดตาม อี๊ดโอ๋ Channel นะคะ ก็เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ที่จะเพิ่งมาทำหรือว่าลงคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กด Subscribe นะคะ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถ้ายังไงก็ขอตัวลาก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็จะนำเสนอคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มีสาระหรือว่ารีวิวในเรื่องของสินค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างก็จะมารีวิวให้ดูหรือว่ามีการทานอาหารอะไรในเวลาทานอาหารหรือว่าไปทานอาหารที่ไหนก็จะมารีวิวให้กันดูนะคะ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย มารีวิวให้ดูนะคะว่าขนมอร่อยขนาดไหนนะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อยมากค่ะ
One, two, three, come on! One, two, three, come on! Come on!
Come on, come on, come on. Come on, come on, come on.
One, two, three, come on! Come on!